ในวันนี้ผมได้มาลองเล่น Emperor ตัวละครใหม่ใน Basketball Zero จะโหดแค่ไหนไปดู ก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง FOZEN หรือเรียกกันสั้นๆว่าฟอร์สก็ได้นะครับผมซึ่งในวันนี้เราอยู่ในเกม Basketball Zero นะครับผมกับตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Emperor นะครับผมเป็นสไตล์ระดับ Miracle ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับ BlueLock Rival มันก็คือพวก World Class นั่นเองนะครับผมเป็นระดับรุ่นปาฏิหาริย์นั่นเองนะครับผม Miracle นะครับผมแต่ก็ยังงงอยู่นะว่า Mythic หลายตัวมันก็คือรุ่นปาฏิหาริย์หมดเลยนะครับผมเช่นกอบบี้แคทกับจแอนนี่ก็รุ่นปาฏิหาริย์นะเอสก็รุ่นปาฏิหาริย์นะครับผมก็อนาคตอาจจะมีการอัพขั้นหรือเปล่าเนี่ยครับผมผมเดาว่ามีแน่นอนนะครับผมการ rework อะไรในอนาคตเหมือนพวกตัวเอ่อคิงหรือว่าลินอะไรใน BlueLock Rival นะครับผมประมาณนี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้อยู่ใน ไอ ดี รองของผมนะครับผมเป็นตัวโดเรมอน โดเรมอนหน้าหล่อนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งก็สุ่มได้มานะครับสุ่มมือได้เองเลยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็โซนก็ไม่มีนะครับผม โซนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่า stat มันคืออะไรนะอ่าในส่วนโซนนะครับมันคือโซน Emperor Vision นะครับผมนี่ก็เป็นเหมือนแววตาของจักรพรรดินะครับผมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งความสามารถของโซนนี้ก็คือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูใกล้ๆยิงพลาดนะครับผม Nearby opponent miss shot นะครับแล้วก็มี extra dribble ก็คือน่าจะเลี้ยงได้สี่รอบนะครับ แล้วก็ impossible to be ankle broken นะครับก็คือไม่มีทางที่โดนหักขาได้นะครับผมนั่นก็เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถกด steal รัวๆได้เลยนะครับถ้าเกิดเปิดโซนนะ วันนี้นะครับผมซึ่งมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละคิวแต่ละสกิลสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมไปก็เข้ามาแล้วก็เห็นนะครับสกิล C สกิล V ตอนไม่มีบอลนะครับสกิล C คือ Emperor Dribble ก็เดาว่าเป็นสกิลเลี้ยงนะครับแล้วก็สกิล V Emperor Reach อันนี้เป็นสกิลป้องกันนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ได้บอลแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับสกิล C จะขายอย่างนี้ครับแล้วมันจะเปลี่ยนเป็น Emperor Dive นะครับก็สามารถเลี้ยงต่อได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับโอ้จะโดนตัดบอลสกิล C เนี่ยเหมือนอ่ามีบอลกับไม่มีบอลเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีบอลเนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับต้องมีต้องมีบอลเท่านั้นนะอันนี้ก็เป็น ulti ของเจ้าตัวนี้แหละครับอ่ะต่อมาเรามาดูที่สกิล V กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราดูตอนสกิล V นี่นะครับผม Emperor Reach ประมาณนี้เลย แล้วต่อไปเราจะมาดูสกิล V ในขณะที่มีบอลนะครับ สกิล V ตอนที่มันมีบอลนะครับมันจะเป็น Ultimate Pass นะครับก็คือเราจะจ่ายนะครับ เราก็สามารถบังคับให้คนยิงได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันไกลเกินนะครับผมก็คือเป็นการจ่ายแล้วก็บังคับให้คนรับนะยิงเลยนะครับผมซึ่งต้องอยู่ในเขตสามแต้มหรือว่าข้างในก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าไกลเกินนะครับเพราะถ้าไกลจากห่วงเกินมันก็จะไม่ได้นะครับยิงไม่ได้ ต่อไปเรามาดูที่ ulti แล้วกันนะครับไปโอเคก็เปิด ulti เลย นี่นะครับผม จะมีสกิล C กับสกิล B เพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็สกิล V เนี่ยเหมือนเดิมนะครับสกิล V คือเหมือนเดิมไปเลย นะครับสกิล C สกิลป้องกันนะครับและสกิล B เป็นสกิลสกิลบุกนะครับผมทำแต้มนะครับ อันนี้คือ skill C นะครับท่านยิงก็นี่นะครับเข้าไปบล็อกเลยบังคับแล้ว skill B ก็บล็อกเหมือนกัน อ่านี่นะครับ skill B คือต้องไปใกล้ห่วงนะครับ อ่านี่ครับผม skill B เลี้ยงหลบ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  แล้วก็ ankle break เรียบร้อยหมุน คือเวอร์กว่าโอมิเนะอีกนะครับผมท่านี้นะ ก็หลักๆของตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Emperor นะครับโอเคก็เดี๋ยวต่อนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ขำๆเล่นๆนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Emperor นะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่ามันยังไม่สุดนะสำหรับระดับ Miracle นะครับสำหรับระดับรุ่นบริหารที่เป็นตัวที่แบบแทบจะเก่งที่สุดในเรื่องแล้วนะครับก็มองว่ายังไม่โหดขนาดนั้นนะครับแต่ก็คือถือโดยรวมก็ถือว่าดีเลยนะครับเป็นตัวที่ป้องกันได้นะครับแล้วก็บุกได้นะโอเคก็วันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์สงสัยอะไรหรือว่าแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเป็นอะไรก็รอติดตามชมนี่ครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย let's go.